คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ nba เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 11 มีนาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์ครับเป็นคู่เอกอย่างแท้จริงครับตอนตี 2ตามเวลาประเทศไทย โดยเกมนี้เป็นการพบกันระหว่าง LA Clippers ครับเปิดบ้าน Crypto.com Arena ต้อนรับการเยือนของทีมพญากวาง Milwaukee Bucks โดยโค้ชของเจ้าบ้านครับคือไทรอนลูครับส่วนโค้ชของทีมเยือน Milwaukee Bucks คือด็อกริเวอร์ส ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับผลงานเกมล่าสุดของ Clippers ถือว่ายอดเยี่ยมครับชนะมา 2 เกมติด เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะชิคาโกบูไปได้แบบสวยงามครับแม้ช่วงแรกจะเป็นฝ่ายตามหลังตลอดก็ตามครับโดยจบไปด้วยสกอร์ 112-102 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเทพเจ้าพอจอร์จ22 แต้ม 5 รีบาวด์ 9 แอสซิสต์เสริมด้วยคาวายเลียนา19 แต้ม 9 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ครับแล้วก็นอร์แมนพาว 18 แต้ม 4 รีบาวด์ สุดท้ายคลิปเปอร์สยังเฉียบขาดกว่าในเกมนี้ครับ ส่วนผลงานของพญากวางมิลวอกกี้บัคครับก็แพ้มา 2 เกมติดครับหลังจากที่พ่ายแพ้ทางด้านสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์มาอย่างขาดลอยครับเกมล่าสุดก็ยังพลาดท่าให้กับ LA Lakers จบไปด้วยสกอร์ 122-123 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับฝั่งมิลวอกกี้บัคก็ยังเป็นยานิสอันเตทูคอมโป34 แต้ม 14 รีบาวด์ 12 แอสซิสต์แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับเป็นผลงานระดับทริปเปิลดับเบิลเสริมด้วยเดเมียนลิลลาทำดับเบิลดับเบิลครับ 28 แต้มกับ 12 แอสซิสต์แต่สุดท้ายทีมก็แพ้อยู่ดี เราไปดูผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมที่เป็นไปได้ในวันนี้ครับพอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้าน LA Clippers ยังเป็นเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดน วันนี้จะได้ดวลกับเดเมียนลิลลาร์ดครับเรื่องของเกมรุกนาทีนี้เดเมียนลิลลาร์ดดูดีกว่าครับแต่ความเก๋าและการสร้าง play เจมส์ฮาร์เดนก็ถือว่าไม่เป็นรอง shooting guard ครับเทเรนซ์แมนนะฮะลงตัวจริงต่อเนื่องดวลกับมาลิกบิสลีย์ครับเรื่องของการยิง 3 แต้มผมมองว่ามาลิกบิสลีย์มีความแม่นยำมากกว่าครับแต่เทเรนซ์แมนได้ความดุดัน Small forward ครับเทพเจ้าพอจอร์จจะได้ดวลกับตัวแสบอย่างเจคราวเดอร์ครับตำแหน่งนี้ LA Clippers นะฮะน่าจะกินขาดครับ และตำแหน่งที่เดือดที่สุดในวันนี้ครับเป็นการปะทะกันระหว่างมหาเทพคาวายเลียนาร์ดครับดวลกับพญากวางยานิสอันเตทูคอมโปครับเรื่องของการสร้างสกอร์ทะลุทะลวงวงในต้องยกให้กับยานิสครับแต่ลูกเก๋าลูกเกมรับก็ต้องมองไปที่คาวายเซนเตอร์คุมในวันนี้ครับเป็นทางด้านอีวิซ่าซูบักจะได้ดวลกับเจ้ายักษ์บรูคโลเปสครับตำแหน่งนี้ผมมองว่าทีมเยือนอย่างมิลวอกกี้บัคส์ครับโดยบรูคโลเปสรีบาวได้ดีกว่ายิงแม่นกว่าด้วยครับ และผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านเป็นนินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูคครับเจ็บมือนะฮะไม่สามารถลงสนามได้กลับมาหลังวันที่ 4 ครับเมษายนครับส่วนทางด้านคริสมิดเดิลตัน ก็มีอาการเจ็บข้อเท้าครับก็น่าจะพักครับกลับไปที่น่าจะหลังวันที่ 12 มีนาคม และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก เจ้าบ้าน LA Clippers ประกอบไปด้วยเจมส์ฮาร์เดน เทเรนซ์แมน พอลจอร์จ คาวายเลียนาร์ดและอิวิซ่าซูบัก ส่วนทางด้านมิลวอกกี้บัคส์ครับแล้วนี้ประกอบไปด้วยเดเมียนลิลลาร์ดมาลิกบิสลีย์เจคราวเดอร์ยานิสอันเททูคอมโปและบรูคโลเปส เจ้าบ้าน LA Clippers ครับรั้งอันดับ 4 ในสายตะวันตกชนะ 41 แพ้ 21 ครับ ส่วนทางด้านมิลกี้บัคส์ทีมเยือนครับรั้งอันดับ 3 ในสายตะวันออกครับชนะ 41 แพ้ 23 เกม จับคู่ matchup ดวลกันวันนี้ครับแฟนบาสทั่วโลกจะได้ดูการดวลกันระหว่างคาวายเลียนาร์ดครับฤดูกาลนี้ 24.0 แต้มต่อเกมครับดวลกับยานิสอันเทโตคอมโปครับกรีกฟิก 30.8 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ของคาวายอยู่ที่ 52%ครับส่วนยานิสส่วนใหญ่เป็นการทะลุทะลวงครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 62%ถือว่าสูงลิบครับ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับแม้ผลงาน 2 เกมล่าสุดของมิลกี้บัคครับก็จะแพ้รวดรวดมานะฮะแล้วก็ทางด้านคลิปเปอร์ก็ชนะมา 2 เกมรวดครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านมิลกี้บัคนำโดยยานิสอันเตโตคอมโปกับเดเมียนลิลลาร์ดทรงบาสในเกมล่าสุดถือว่าดีขึ้นครับแต่มาพลาดท่าซะเองในช่วงท้ายครับเกมนี้เป็นเกมบังคับชนะครับพลังงานบางอย่างจะดันให้มิลกี้บัคสามารถบุกชนะคลิปเปอร์ได้แบบสวยงาม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ